สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับแม่มิ้วเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ชวนมาทำขนมบัวลอยเผือกสาคูน้ำกะทิ อีกหนึ่งเมนูขนมหวานที่ทำง่ายแล้วก็อร่อยมากๆ ใครชอบเราไปลงมือทำกันค่ะ มาเริ่มจากเตรียมเผือกหนึ่งหัวแบบนี้ ล้างน้ำให้สะอาดปอกเปลือกเรียบร้อย หั่นเป็นชิ้น แล้วก็นำไปนึ่งให้เขาสุกดีก่อนค่ะ ใครที่เป็นมือใหม่ขั้นตอนการปอกเปลือกแนะนำให้ใส่ถุงมือนะ เพราะว่าเผือกเขาจะมีสารบางตัวทำให้เราคันมือได้นะคะ นำไปนึ่งด้วยไฟกลางประมาณที่ ยี่สิบ นาทีค่ะ พอสุกแล้วนำมาชั่งน้ำหนักให้ได้ สามร้อยห้าสิบ กรัม จากนั้นก็บดให้เขาละเอียดดีค่ะ เรียบร้อยเราก็มาเริ่มขั้นตอนทำเนื้อขนมบัวลอยเผือกกันเลย เริ่มจากใส่เนื้อเผือกที่เราบดเรียบร้อยลงไป ตามด้วยแป้งแม่มิ้วใช้สองแป้งนะคะ ก็จะมีแป้งข้าวเหนียว แล้วก็แป้งมัน ส่วนแป้งมันใครไม่มีไม่ใส่ก็ได้นะคะ จากนั้นใช้มือค่อยๆขยำแบบนี้ให้แป้งกับเนื้อเผือกเข้ากันดีค่ะ ประมาณนี้นะคะ ก็ใส่ส่วนของน้ำกะทิลงไป ให้ทยอยใส่ แล้วก็ค่อยๆนวดแบบนี้ ให้ส่วนผสมเข้ากันดี ให้ได้ก้อนแป้งที่เนียน สามารถที่จะปั้นเป็นก้อนได้ ก้อนแป้งไม่แห้งแตกนะคะ ประมาณนี้ก็ลองปั้นนะคะ เป็นก้อน ถ้าก้อนแป้งไม่แห้งแตกก็ใช้ได้แล้วค่ะ จากนั้นเราก็ค่อยๆปั้นนะเป็นทรงกลม ขนาดไซส์ตามชอบได้เลย ของแม่มิ้วจะเอาประมาณนี้นะคะ วันนี้จะทำบัวลอยเผือกเป็นลายฟักทองค่ะ ใครจะทำเป็นลายแบบไหนได้ตามชอบเลยนะคะ ง่ายๆก็ทรงกลมนะคะ แล้วก็กดลงไปนิดนึงก็เสร็จเรียบร้อย ค่อยๆทำแบบนี้จนหมดค่ะ ส่วนของเมล็ดฟักทองสามารถที่จะทานได้เลยนะคะ เรียบร้อยก็นำไปต้มได้เลย ต้มน้ำให้เดือดแบบนี้ แล้วก็ใส่เนื้อขนมลงไป ต้มจนกว่าเขาจะลอยตัวขึ้นมานะคะ พอลอยตัวขึ้นมาให้ต้มต่อ สาม นาทีให้เขาสุกดี จากนั้นก็ช้อนตักออกไปแช่ในน้ำเย็นจัดค่ะ สวยงามนะ ใครชอบสีต่างๆก็สามารถที่จะผสมสีผสมอาหารได้นะคะ เราจะน็อกในน้ำเย็นจัดสักประมาณ ห้า นาทีเท่านั้นนะคะ แล้วก็นำออกมาแช่พักทิ้งไว้ในน้ำเชื่อมยาวๆได้เลย เนื้อขนมของเราจะได้เงาสวยไม่ติดกันนะคะ จากนั้นก็ไปเตรียมส่วนของสาคูกันต่อค่ะ ใช้เม็ดสีขาวหรือว่าสีเขียวก็ได้ตามชอบนะคะ ต้มน้ำให้เดือดแล้วก็ใส่เม็ดสาคูลงไป ต้มประมาณ สิบสอง นาทีค่ะ ใครไม่ทำส่วนของสาคูก็ข้ามขั้นตอนนี้ไปได้เลยนะคะ ครบ สิบสอง นาทีก็จะได้ประมาณนี้ก็ปิดไฟได้เลย จากนั้นก็นำมากรองในกระชอนนะคะ เพื่อเอาน้ำออก เราจะล้างด้วยน้ำเปล่าที่เย็นจัดหรือว่าน้ำเปล่าธรรมดาก็ได้ค่ะ เพื่อให้เม็ดสาคูของเราไม่ติดกัน เงาแล้วก็สวยงามนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ จากนั้นนะคะ เราไปเตรียมส่วนของกะทิกันต่อค่ะ เตรียมหม้อใส่น้ำตาลทรายลงไปตามด้วยเกลือป่น แล้วก็น้ำกะทิ แล้วก็นำไปต้มได้เลย ใช้ไฟกลางไปทางอ่อนนะคะ ในระหว่างนี้ให้คนตลอดนะ จนกว่าตัวน้ำกะทิของเราจะร้อนแล้วก็เริ่มเดือดค่ะ พอร้อนแล้วก็เริ่มเดือดให้ใส่เม็ดสาคูที่เราเตรียมเอาไว้ลงไปได้เลย ถ้าใครทำทานในครอบครัวนะคะ ก็สามารถที่จะใส่ตัวเนื้อขนมบัวลอยเผือกนะคะ ลงไปพร้อมกับสาคูนะ แล้วก็ต้มนะคะ สักครู่ให้เขาเริ่มร้อนอีกครั้งหนึ่งก็ปิดไฟจัดเสิร์ฟได้เลยนะคะ ไม่ต้องแยกส่วนเหมือนแม่มิ้วนะ เราก็จะได้สาคูน้ำกะทิน่าทานแบบนี้ จะเสิร์ฟคู่กับเนื้อขนมบัวลอยเผือกได้เลย ใส่ปริมาณตามชอบได้เลยค่ะ น่าทานสุดๆเลยนะคะ ใครชอบนะลองไปทำกินกันนะคะ สูตรนี้ทำง่ายแล้วก็เนื้อขนมบัวลอยเผือกเขาจะนุ่มหนึบหอมเผือก หอมมันกะทิมีสาคูด้วยอร่อยมากๆเลย ลองไปทำกินกันดูสามารถปรับความหวานเค็มได้ตามชอบนะคะ อร่อยสุดๆเลยนะคะ ยังไงลองไปทำกินกันนะ ใครทำได้แบบไหน มาเม้นบอกกันฝากกดไลค์กดแชร์แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ